ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพลง Really Like You นะคะฝากแม่ๆไปชมกันด้วยในล่าสุดนะคะคอนเทนต์ Really Like You รอบนี้นะคะคือมาทุกคนแหละล่าสุดนะคะ วาย จี ได้ปล่อยคอนเทนต์ค่ะเด็กๆก็คือน่ารักแบ่งกันเล่นตามสัญชาติเลยนะคะเบมอนเจ็ดก็น่ารักมากๆน้องชีกับน้องแพรก็เป่ายิ่งชูกันนะคะเจเป็นไลน์ของเรานะคะน้องรุกะและก็น้องอาสาก็กำลังอธิษฐานขอพรตอนดาวตกค่ะน้องรามิและก็น้องอาฮยอนและก็น้องโรรานะคะแก๊งสาวฮันกุกลายเป็นเอ็นดูมากๆล่าสุดเด็กๆเบมอนนะคะมาเต้น challenge เพลง Really Like You ค่ะรอบนี้นะคะได้เห็นน้องอาสะน้องเพรพริตาน้องอายอนท่าเต้นสุดน่ารักเลยเลยค่ะแม่ๆสามารถ cover เต้นตามกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าน่ารักน่าตีสุดๆเลยนะคะเด็กๆอยู่ในชุดนักเรียนเรียกได้ว่าสวยสดใสสมวัยสุดๆเลยอนาคตไม่อยากจะเอ่ยเลยค่ะว่าถ้าหากว่าน้องๆเป็นสาวนะคะแม่ๆจะต้องเตรียมทำใจนะคะเพราะว่าลูกสาวน่าจะฮอตกันทุกคนเลยท่าเต้นก็น่ารักดุกดิกดุกดิกมากๆเลยส่องความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนค่ะล่าสุดนะคะอย่างน้องรุกาค่ะก็ได้มาอัปเดต weverse น้องรุกาบอกว่าความทรงจำวันหยุดภาคสองรูปที่สองเป็นสุนัขของญาติแต่สุนัขขี้อายได้ถ่ายรูปไม่ค่อยได้ค่ะครั้งหน้าจะพยายามถ่ายให้สวยๆนะคะน่ารักมากๆค่ะเป็นโมเมนต์ของน้องนะคะทั้งโมเมนต์ eating จ้ากำลังทานอยู่แล้วก็อื่นๆมากมายเด็กๆก็คือนำโมเมนต์ช่วงวันหยุดนะคะมาโปรยให้แม่ๆได้รับชมกันและความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของน้องเพรพริตาคนสวยของเราค่ะน้องเพรนะคะมา weverse น้องมาอวดต่างหูหรือเปล่าคะเนี่ยน่ารักสุดๆเลยโมเมนต์ที่ weverse ซึ่งน้องแพรค่ะบอกว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็ม วี Really Like You จะถูกปล่อยออกมาเร็วๆนี้แล้วพวกเรามาตั้งตารอดูด้วยกันทันทีที่มันถูกปล่อยออกมาเลยนะคะมอนซี่และก็คลิปนี้นะคะก่อนหน้านี้เพื่อนน้องแพรพริตามาอัปเดต ไอ จี Story ค่ะน้องแพรตอนที่ไปเที่ยวนั่นเองนะดุกดิกดุกดิกอันนี้ก็เป็นรูปภาพของน้องแพรพริตานะคะกับเพื่อนน้องจาก ไอ จี เพื่อนของน้องค่ะสวยน่ารักกันทุกคนเลยแต่ว่าขออนุญาตเบลอหน้าเอาไว้นิดนึงนะคะน้องอาสาค่ะน้องอาสามาอัปเดตโมเมนต์นะคะกำลัง eating strawberry นะคะน่ารักมากๆเลยน้องบอกว่า strawberry คือชีวิตของหนูน่ารักมากๆค่ะคนสวยค่ะที่สุดแล้วก็ล่าสุดนี้น้องอาสาก็มาลงรูปภาพนะคะต่อมาน้องอาสานะคะมาลงรูปภาพนี้น่ารักมากๆสวยเซ็กซี่สุดๆเลยค่ะอันนี้แอบใบ้หวยปะคะเนี่ยต่อมาค่ะนั่นก็จะเป็นน้องโรราค่ะตามมาติดๆน้องโรราค่ะเขียนข้อความซึ่งเป็นบทความในดิสนีย์แลนด์จากแผ่นป้ายนั่นเองนะคะน้องไปเที่ยวน่ารักมากต่อมาค่ะน้องรามีนะคะก็ได้มาลงรูปภาพเป็นรูปภาพของน้องนะคะตอนที่มีแม่ๆแฟนคลับเจอนั่นเองนะเพิ่งมาโพสต์ย้อนหลังจ้าส่วนรูปภาพนี้นะคะของน้องๆเมมอนในคอนเทนต์ Really Like You ค่ะแฟนคลับเขาบอกว่าอารมณ์แบบน้องชีนะกำลังกระซิบเพื่อนๆประมาณว่าอย่าไปบอกใครล่ะ <laughs> น่ารักมากค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนนะคะอย่างไรก็รอติดตามให้กำลังใจเบมอนฝากแม่ๆไปชมกันด้วย
너의 넘치는 매력. You make a bad day better, yeah, yeah. You